อืม ยุคใครอ่ะ อืม
เก่าแล้วล่ะ
เก่าเหมือนกันค่ะอ่ะ
ปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยข่าวสังคมหนึ่งข่าว
เรื่องราวดีๆของคนทำดีนะคะ ดับเบิล เอ นะคะได้มีการมอบสมุดนะคะในแคมเปญที่เขาใช้ชื่อว่าแต้มปันสุขครั้งที่สองนะคะไปมอบให้กับน้องๆในมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแล้วก็มูลนิธิเด็กด้วยนะคะโดยที่มีคุณชาญวิจารุสมบัตินะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ ดับเบิล เอ นะคะมอบสมุดเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษาเขาบอกว่าแคมเปญเนี่ยแต้มปันสุขครั้งที่สองเนี่ยเป็นการเชิญชวนให้ลูกค้า ดับเบิล เอ ได้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแต้มสะสมจากการสแกน คิว อาร์ Code ข้างกล่องกระดาษหรือรหัสด้านในห่อกระดาษ ดับเบิล เอ โดยทุกๆสิบแต้มจะได้เป็นสมุดรายวันพีซนะคะจำนวนหนึ่งเล่มและ ดับเบิล เอ เนี่ยก็จะร่วมสมทบทุนเพิ่มอีกหนึ่งเล่มเพื่อไปมอบให้กับการศึกษาแล้วก็เป็นของขวัญในวันเด็กด้วยนะคะก็ร่วมทำบุญด้วยซื้อสินค้าแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับ ดับเบิล เอ ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราต้องมาแจ้งกันนะคะเดี๋ยวนี้นะคะคนทำธุรกิจหลายๆเจ้าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมักมีแคมเปญดีๆมาเรียกได้ว่าในการแบ่งปันความสุขนะคะให้กับคนด้อยโอกาสในกลุ่มต่างๆด้วย
เอาละครับวันนี้วันนี้ไปกันเร็วสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ผมคิดถึงมาม่าของผมแล้ว
โอเค วันนี้หมดเวลานะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ